สโมสรไลออนส์ดำเนินสะดวกประชุมสามัญประจำเดือนครั้งที่ 1 ปีบริหาร 2566 ถึง 2567 เน้นเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับไลออน เน้นเรื่องสายใยและความผูกพันและมิตรไมตรีที่ดีระหว่างมวลสมาชิกไลออนในสโมสรและในภาครวมในระดับต่างๆ ในกิจกรรมการประชุมนี้ เน้นหนักเรื่องการมีส่วนร่วม การแสดงความคิดเห็น การให้เกียรติเพื่อนสมาชิกที่เข้าร่วมประชุม และให้เกียรติกับคณะกรรมการบริหารภาค โดยในครั้งนี้ได้มี อดีตผู้ว่าการไลออนส์สากลภาค 310D ไลออนมนชัยชินวินิตกุล และประธานเขตไลออนณรงค์ศักดิ์วงศ์อนันต์ศักดิ์ให้ความเข้าใจให้ข้อมูล ให้ทัศนคติที่ดีในการทำกิจกรรม และในการประชุมครั้งนี้เน้นเรื่องการนำมติในที่ประชุมของสโมสรไปดำเนินการในแผนปฏิบัติงาน การทำ My Plan และ Year Plan ตลอดจนการอนุมัติการทำกิจกรรมบริการต่างๆ ซึ่งจะทำให้สมาชิกในสโมสรมีความเข้าใจและมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมมากยิ่งขึ้น บรรยากาศ ดำเนินการไปได้ด้วยความอบอุ่น และด้วยความเข้าใจอันดีระหว่างมวลสมาชิกด้วยกัน ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ จนกระทั่งทำให้เราเองมีความรักและไมตรีจิตที่ดีต่อกันตลอดไป ขอขอบคุณอย่างสูง